ระบอบประชาธิปไตย
อืม
เป็นระบอบสมมุติ
อืม
เหมือนกันกับระบอบสมบูรณาญาสิทธิราช
ค่ะ
เหมือนกับระบอบสังคมนิยมหรือคอมมิวนิสต์
เออ เออ
ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ย
ทุกสิ่งเป็นสิ่งสมมติ
มันจะเป็นสิ่งสมมุติเพื่อที่จะทำให้สังคมมันอยู่เป็นสุข
อืม อืม ค่ะ
เพียงแต่ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันกลายเป็นรัฐธรรมนูญจะเป็นกฎกติกา
อืม อืม อืม
และซึ่งกฎกติกาเนี่ยจำได้เลยเนี่ยฟังจากอาจารย์ทั้งหลายเนี่ย
<chuckles>
keyword 5ตัวค่ะ
ค่ะ
1ต้องมีความยุติธรรม
อ่า
2ต้องมีสิทธิ ใช่ไหม3มีความเท่าเทียมใช่ไหมคะ4มี
ค่ะ
เขาเรียกความเป็นมนุษย์
เออ
human dignity และสุดท้ายก็คือคุณภาพ
อืม
พอเราเอามาคลี่ดูเนี่ย
อืม
เฮ้ยทำไมมันพูดแต่เรื่อง
อืม
112 ทำไมมันพูดแต่
อืม
อะไรก็ไม่รู้คือเราไปเรื่องของปฏิวัติอะไรประมาณนี้
อืม อืม อืม
แล้วเราไม่เคยเห็นหรือพูดเรื่องเสียงข้างมาก
อืม
ทั้งที่จริงๆแล้ว รัฐธรรมนูญ ต้องทำให้ประชาชนได้ไอ้5สิ่งนี้
อืม
2ค่ะที่เราได้ฟังก็คือว่าในต่างประเทศเขาไม่เขียนถี่ยิบหรอก
อืม
อังกฤษเขาไม่แก้เท่าไหร่เลย
ค่ะ
แสดงว่ารัฐธรรมนูญน่ะมันก็เป็นแค่ คัมภีร์
อืม
นะคะแต่ไอ้ที่ทำให้ยุ่งอ่ะก็คือไอ้มนุษย์ผู้ยุ่งกับคัมภีร์
อืม <chuckles>
ซึ่งไอ้มนุษย์ที่ยุ่งเนี่ยก็ทั้งสสสวรัฐบาล
<chuckles> เออ
เพราะนั้นไอ้ที่แก้อยู่เนี่ยก็เพื่อตัวเองนั่นแหละ
เออ อืม
แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่า ไม่ได้คิดต่อไปว่าต้องแก้อย่างไรนะคะแต่ว่าเชื่อได้ว่าที่สุดแล้วเนี่ย
อืม
ระบบคุณธรรมอ่ะ
อืม
มันจะเอาอยู่